คอนโดนี้นะคะ ใกล้ทำเลดีนะคะ ใกล้เมญ่าแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเดี๋ยววันนี้พี่โจ้นะคะ จะพาทุกคนนะคะ จากหน้าคอนโดที่นี่นะคะคอนโดแห่งนี้นะคะ มีเขาเรียกว่าเป็นศูนย์รวมของชาวต่างชาติเยอะมากพี่โจ้เข้ามาครั้งแรกคือตกใจมากสัดส่วนนะคะ เกินครึ่งๆเลย เป็นทั้งชาวฝรั่งชาวจีน เกาหลีนะคะเขามาชอบอยู่ที่นี่กันทำไมเขาถึงชอบอยู่ที่นี่กันเดี๋ยวตามมาดูค่ะ ตรงที่นี่นะคะ เราสามารถที่เขาเรียกว่าเดินออกมาได้มันง่ายสำหรับคุณมากๆเลยเดี๋ยวเราจะลองจับเวลากันดูนะคะ ระหว่างที่เราจะไปนะคะ อยากจะให้เห็นก่อนว่าทำเลนี้นะคะสำหรับใครที่เขาเรียกว่าเป็น backpacker หรือว่าใครที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นนักลงทุนดีกว่าเป็นนักลงทุนแล้วคุณกำลังมองว่าอยากจะได้ passive income จากการปล่อยเช่า ที่อัตรามันคุ้มค่าปกติคุณปล่อยเช่าเนี่ยเป็นรายเดือนสมมุตินะ ถ้าคุณปล่อยเช่ารายเดือนคุณเต็มที่ได้เดือนละ 8,500 หรือ10,000เลยสำหรับห้องสวยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนมาเป็นปล่อยเช่าเป็นรายวันนะคะ เดี๋ยวพี่โจ้ใช้ดูว่าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นศูนย์รวมของโรงแรมอะที่เป็น luxury ราคาต่อวันของเขามันอยู่ที่ 3-4,000 บาท ในขณะถ้าเกิดคุณอะทำตรงนี้เป็น Airbnb นะคะ คุณจะอยู่แค่คุณตั้งไปห้องละ 1,000 ถ้าห้องสวยๆหน่อย 1,200 1,500 ได้นะคะ แล้วคุณคิดดูซิว่าถ้าคุณคูณ 30 วันไปนะคะอย่างของที่มีสัดส่วนที่เขาทำสถิติกันได้เนี่ย occ rate สูงๆอ่ะก็อยู่กันที่ 80%ขึ้นนะคะ มันก็โดยเฉลี่ยตีว่าเอาแค่ 20 วันก่อน แค่ 20 วันนะคะที่คุณลงทุนนะคะ คุณก็จะได้แล้วว่าเดือนหนึ่งขั้นต่ำก็อยู่ 20,000 บาทละโอ้โห พอนับดูที่ตัวเลขดูแล้วนะคะ มันก็น่าสนใจมาก ๆ เลย คิดดูซิ ถ้าเดือนละ 20,000น่ะคุณไปลงทุนที่ไหนเนี่ยมันจะคุ้มค่าได้ขนาดนี้นะคะ ห้องคอนโดเพียงแค่ล้านต้นๆ สามารถ turn กำไรให้คุณน่ะนับดูแล้วสั้นมากๆนะคะอ่ะดูซิเดินมาไม่ไกลเลย ตัวนี้ก็ถึงแล้วค่ะห้างเมญ่านะคะ ใช้เวลาไม่ถึง 2 นาที ไม่ถึง 2 นาทีก็ถึงแล้วนะอยากให้เห็นบรรยากาศของห้างเมญ่าตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งทางนู้นนะคะ ก็อีกกิจกรรมหนึ่งจะเป็นวันนิมมาน Think Park นะคะหรูๆที่มีอยู่ตรงนั้นก็มีทั้งยูนิมมานอิสทินนะคะอ่ะว่าขอพักแวะซื้อกาแฟกินสักหน่อย